กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผมมีเวลาอยู่ไม่เยอะบนโลกใบนี้ ชูวิทย์ป่วยหนัก แฉเศรษฐาคุกเข่ากับทักษิณคุณหญิงพจมาน จะทำให้ทุกอย่างถ้าได้ขึ้นเป็นนายก วันที่ สี่ สิงหาคม ลุยต่อแฉการเมืองแบบไม่มีพัก สำหรับอดีตนักการเมืองชื่อดังชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ซึ่งเพจสรยุทธสุทัศนจินดารายงานว่า ชูวิทย์ระบุว่าเมื่อเช้าไปโรงพยาบาลมาแต่เช้าไปฉีดยาคีโม ผมมีเวลาอยู่ไม่เยอะในโลกใบนี้ ชีวิตผมเป็นเส้นด้าย อาจจะเป็นเส้นสุดท้าย ดังนั้นเหตุผลในการแถลงครั้งนี้ ผมขอเรียนให้ทราบว่ามีความพยายามที่จะไม่ให้ผมพูดในทุกวิถีทางมีการนำเสนอ มีการใส่ร้าย แต่ผมไม่จำเป็นต้องมาแก้ตัวแล้ว เพราะเวลาอันสั้นของผมนั้น ผมยินดีให้คุณดูหลักฐานดีกว่า นั้นเสียงใครจะพูดกระแนะกระแหนนินทาพูดไปเลยครับ ผมนั้นไม่มีต้นทุน แต่คนที่มีต้นทุนมากที่สุดคือ นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งได้ไปคุกเข่ากับนายทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์มาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว จะทำให้ทุกอย่างถ้าตัวเองได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้หลังจากได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ชาวออนไลน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงให้กำลังใจจำนวนมากค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ